น้องเมย์เนี่ยเขาโตมาในสถานสงเคราะห์
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่คือคือในใบเกิดน้องเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เป็นคนแจ้งเกิดให้
เหรอ อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะได้ข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่อะเขาขอไปเลี้ยง ตอนนั้นนะคะตอนนั้นนะตอนนั้นนะแต่
อ๋อ
จีนไม้ปักตุ๊กด้วยของแก้วนี่ทำให้นี่
ปัจจุบันไม่รู้
อ๋อ
ด้วยจีนสาม
แล้วอ๋อเจ้าหน้าที่ไม่เต้ยคิดว่าไม่น่าจะพร้อมเลี้ยงหรือว่าอะไรไม่มีคนเลี้ยงอ่ะ
ไม่ ใช่ค่ะใช่
แล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยเอาไปส่งที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตแล้วก็เนี่ยน้องก็มาที่สระบุรีมั้งครับแล้วก็โตแล้วก็เติบโตแล้วก็จนอายุสิบแปดครบอายุกำหนดก็ออกมาใช้ชีวิต
อืม
ตอนนี้ก็ ก็เหมือนตัวคนเดียวอะไปอาศัยแบบบ้านญาติแฟนอยู่อะไรเงี้ยครับผมนะตอนเนี้ยนะก็เลยก็เลยอยากจะถามข้อมูลเรื่องแม่สายสมรนี่หน่อย
ค่ะ เขาอะเป็นคนเพชรนี่แหละ
ฮะ
บ้านเขาอะเป็นคนมีฐานะเป็นเชื้อ
อืม
ฮะ
คนจีน
อ่ะ
อ๋อเหรอ
ตระกูลเขาอะนะแต่ว่าเขาอะ เป็นคนที่ว่าเอาปลีกตัวออกมาเอง
อื
ค่ะ
ม
แล้วเขาก็มาใช้ชีวิตของเขาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่ตุ๊กจ๋าขอโทษแม่ตุ๊กรู้จักกับเขาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ คือ เขาอะมาทำมาหากินอยู่ใกล้ๆบ้านแต่ก็คือได้ได้คุยกันได้เคยช่วยเหลืออะไรกันมาแหละ
อื
อืมอืม
อ่าแต่นี้
ม
ณวันหนึ่งอะเขา ท้องแล้วทีนี้ทางน้องชายเนี่ยเขาก็ไม่มีน้องเขาอยากมีกันนะ
อืมอืม
ก็เลยขอเขานั่นแหละมาให้ทางน้อง
อ๋อ แม่ตุ๊กอยู่ในช่วงที่เขาท้องจีนหรือว่าอยู่ก่อนหน้านั้นด้วยไหมครับ
ก่อนหน้านั้น
แล้วก่อนหน้านั้นรู้ไหมว่าเขาเคยมีลูกอีกไหม
ไม่แน่ใจนะเพราะอยู่ที่นี่เขาไม่มีใคร
ไม่มีใครเนาะ
ไม่สิพี่ตุ๊ก
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ข้อมูลที่เต้ยได้มากับ
ใช่
ถ้าพี่บอกว่าเขาเป็นคนเพชรมันย้อนแย้งกันตรงที่ก่อนที่เขาจะมามีชื่ออยู่ที่เพชรเขาอยู่บางพลีมาก่อน
เท่าที่รู้มาเรารู้แค่คนในเพชรแค่อยู่ในช่วงที่เพชรแต่ก่อนหน้านั้นเราไม่รู้
อ๋ออาจจะชื่อไว้ทะเบียนบ้านที่สมุทรปราการแต่มาทำอยู่นี่เหรอ
ไม่รู้
น่าจะเป็นเช่นนั้นไม่แน่ใจลึกๆเราไม่รู้เรารู้แค่ผิวเผินแค่ว่าเขาอะมาทำมาหากินที่นี่
อืม เอามาทำมาหากินที่นี่แล้วเราก็อยู่ที่นี่แล้วรู้จักกัน
ใช่แต่ว่าแต่ว่า ใช่ใช่ แต่ก็มีแต่ก็มีคนเขาบอกว่าเขาอะ
ก่อน
บ้านเขาอะเป็นคนเชื้อมีเชื้อจีนมีเชื้อ
มีเชื้อจีนแล้วแม่แม่
ใช่แล้วเขามีพอจะมีฐานะ
พี่ตุ๊กเห็นครอบครัวเขาไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็น
ใช่ใช่
ที่บ้านเขาเป็นเชื้อจีนและและ ไออยู่ที่ไหนอะ
เขาก็อยู่อยู่ในตลาดนี่แหละ
ที่อื่นเหรอ ฮะอยู่
ตลาดเพชรน่ะ
ใน
ใช่
ที่ที่ผมทราบข้อมูลมาก็อยู่ในตลาดเพชรเป็นร้านขายยาเก่า
อยู่ในตลาดเพชร
อ๋อ
เออ
อ๋อร้านขายนั่นไงที่พ่อโพดพ่อสมโพธิพูด
เป็นร้านขาย
แล้วแล้วอ๋อแถวธนาคารอะไร
ตะเกีย แถว
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
ธนาคารใช่ไหม
ใช่ใช่เขามีแต่ว่าเขาอะเหมือนกับว่าเขาไม่
แต่เราก็ไม่เคยไป
ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ลงรอยกันหรือว่า
เออเออ
จะอะไรสักอย่างลึกๆตรงนั้นเราไม่ได้ไปก้าวก่ายเขาอยู่แล้ว
แล้วครอบครัวเขายังอยู่ไหมตรงเนี้ย
ไม่มีแล้วตึกตึกเขาเขาขายไปแล้วแล้วก็เขาก็ปิดไปแล้ว
ไม่น่านะ เพราะว่า เออเพราะว่าลำพังตัวตัวแม่เขาเนี่ยเขาก็ตายเป็นสิบกว่าปีแล้วนะพี่ สิบกว่าปีแล้วนะ
สิบกว่าปี
ใช่
พี่รู้ได้ยังไงว่าเขาตาย
ก็เห็น เขาว่าออกมาแล้ว ก็ได้ข่าวมาว่าเห็นเขาออกมานี่แหละออกมาจากนี่แหละแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็ตายไม่แน่ใจนะอันนี้ข้อข้อเท็จจริงเท็จจริงไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหรอ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า